สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของจารย์ต้นนะครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 นะครับ เราจะมารีวิวยางที่หน้าตายอย่างเดียวเลยนะครับ ยางหน้าตายคือยางที่ไม่มีน้ำยางนะฮะ เขาปิดกรีดไปนะครับ ดูรอบโคนต้นเนี่ย หลังจากฉีดน้ำหมักสูตร 2 ไป 3 ครั้งนะครับ ต้นนี้ เขาใช้ไป 2 ขวดแล้วนะครับ รักษายางหน้าตายนะฮะทั้งสวนนะฮะตายเยอะมากเลยนะครับสวนนี้ เราก็จะมาจิ้มดูกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เอาตรงไหนดี ดูนะ ตรงไหนก็ได้นะครับเอาตรงใกล้แผลเดิมนี่แหละ มีดไม่ได้รับนะครับมีดอันนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะ มีดไม่ได้รับ นี่มีดใหม่จาก Lazada ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ คอปป้านะ ยังไม่ได้รับเลยนะ ผมกรีดยางไม่เป็นด้วยนะครับผม ดูการไหลของเขานะฮะ น้ำยางเขาจะเข้มข้นมากเลยนะครับ ดูนะ เข้มข้นไม่มีน้ำเลี้ยงเลยนะฮะ ดูการไหลผมเจาะเข้าไปถึง ชั้นน้ำนิดนึงนะฮะอันนี้มันจะเป็นเปลือกหนามากฮะ เขาสร้างเปลือกใหม่ข้างในนะฮะ สร้างเปลือกใหม่ข้างในเนี่ยดีมากเลยตอนนี้ประมาณ8 โมงเช้านะครับ ก่อนไปทำงานนะฮะมารีวิวให้ FC ได้ดูหน่อยนะครับ ดูนะฮะ ดูการไหลของเขานะฮะ ดูน้ำยางเนี่ยแบบ เหนียว เหนียวข้นเลยนะฮะ รู้สึกว่าสวนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะฮะ ยังไม่ได้จริงจังกับการกรีด ทำนาก่อนบอกว่างั้น ดูอาบลงไปเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะฮะ อย่าลืมนะครับมันก็ต้องใส่ปุ๋ยทางดินนะฮะปุ๋ยทางดินก็เหมือนเปรียบเหมือนก็ เรากินข้าวฮะกินข้าวกินปลา น้ำหมักสูตร2ก็เหมือนวิตามินนะฮะคนแก่มันก็ต้องกินวิตามินเข้าไปด้วยนะครับ เหมือนเราขาดวิตามินนะฮะแก่ตัวไปถ้าเปรียบเป็นคนนะฮะ ก็ต้องฉีดน้ำหมักสูตร2ไปด้วยนะครับบำรุงร่างกายไปด้วยนะครับ แต่เราก็ต้องกินข้าวนะฮะ เป็นคนต้องกินข้าวนะครับต้นไม้ก็เหมือนกันกินข้าวข้าวของเขาก็คือปุ๋ยทางดินนะฮะไม่ว่าจะเป็น ขี้วัวขี้ไก่นะฮะ ขี้หมูเขาไม่ชอบนะครับไม่ต้องใส่ขี้วัวขี้ไก่ขี้แพะ ขี้ควายอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้นะฮะง่ายๆตามสูตร ถ้านึกอะไรไม่ออกก็15 15 15ไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าตระกูลที่หน้ากับหลังเยอะๆหน่อยก็ได้ฮะ ไปกระตุ้นเขาฮะอะไรก็ได้ฮะไม่ได้เรื่องมากอะไรหรอก เรื่องปุ๋ยทางดินเนี่ย เนี่ยนะฮะ โอ้โหดูนะครับ จากยางหน้าตายนะฮะ ต้นนี้ดูสภาพเขาแบบ คือเขาไม่กรีดนะฮะทางโน้นก็กรีดออกมาก็ไม่มี เนี่ยผิวก็สร้างใหม่นะฮะสร้างใหม่ได้เร็วมากนะฮะหลังจากฉีดสูตร2ผิวข้างใน จะมีออร่านะฮะดันอ้วนเลยนะฮะ อ้วนออกมาเลยนะฮะอวบอิ่มอิ่มเอิบนะฮะ เนี่ย สวยงามนะครับ เจาะเข้าไปดูเจาะนิดเดียวเองนะฮะ ไหลออกมาตลอดเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ